เอาละครับผู้ชมขอต้อนรับสู่ช่อง CZK Gamer กันนะครับผม
วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง 13 ปีควรได้รับความแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะครับ วิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ดูและลืมกดติดตามให้กับ CZK Gamer ด้วยนะครับ
วันนี้ผมจะมี trick ดีๆสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่รู้นะครับทุกคนก็คือการเพิ่ม skill Engineer แบบเร็วๆครับทุกคนก็คือใครที่ไม่ได้อัพ skill Engineer มาเนี่ยครับผมจะมีวิธีทำให้เพิ่ม skill Engineer นะครับเร็วขึ้นมากกว่าเดิมครับผมโดยที่ไม่ต้องไป craft อะไรวุ่นวายทุกคนนะครับมาดูกันเลยครับก่อนที่จะมาเริ่มกันทุกคนก็คือเดี๋ยวผมอันนี้คือเป็นตัวละครที่ผมสร้างมาครับที่ไม่มีค่า Engineer ทุกอย่างไม่มีคือเป็นศูนย์นะครับผมก็คือผมจะมา test ดูว่าในการทำแบบเนี้ยมันขึ้นเร็วมากแค่ไหนทุกคนมาเริ่มเลยดีกว่าครับผมก็คือก่อนอื่นครับเรามาตรงที่ D2 numpad ที่ 4 5 ทุกคนตรงนี้นะเป็นเมืองที่มีเป็นโรงงานไม้ครับผมที่เก็บไม้มีทั้งไม้แผ่นมีทั้งไม้ท่อนซุงทุกคนเรามาเนี่ยก็คือเดินไม่ต้องที่เราไม่ต้องไปตัดต้นไม้ไม่ต้องไป craft ตรงนี้นั่นผมให้มันเสียเวลาทุกคนมาเริ่มเลยครับผมก่อนอื่นครับเรากดไปที่ craft กล่องไม้ครับกล่องไม้คือกล่องไม้เนี่ยคือมันเป็น skill ที่เป็น no skill อยู่แล้วครับผมไม่ต้องใช้ skill เดิม craft ปกติทุกคนก็กด craft เลยครับผมกด craft เลยเราวางเลยกด F วางกด Alternate C ครับผมอีกรอบหนึ่งกด F ครับ Alternate C ครับเพื่อซ้ำคำเดิมครับแล้วกด F เราสร้างไว้หลายใบเลยทุกคน โดยไม่ต้องกดหน้าแท็บขึ้นมานะครับ เอาไว้หลายๆอันเลยนะครับ เอา4อันผมแล้วกด search กองไม้ทุกคน search ขึ้นมา เจอแล้วกดลากทิ้งครับทุกคน ลากทิ้งลากทิ้งลากทิ้ง search ให้หมดครับ search ให้หมด บางเซิร์ฟก็จะเป็นแบบมีเซิร์ฟ search ให้ถ้ายิ่งเซิร์ฟคูณ5คูณ10ครับทุกคนก็ยิ่งเจอไม้เยอะครับทุกคนอันนี้ผมเป็น Official นะครับผมตั้งไว้แค่คูณ1ครับก็จะเจอน้อยคนอ่ะอันนี้ลองดูสักกล่องตอนนี้ skill เราอยู่ที่เท่าไหร่0นะครับทุกคนครับผมลองใส่สักกล่องหนึ่งนะโบ๊ะเข้าไปเห็นไหมครับเพิ่มมาแล้ว207ทุกคนไหมครับ เราลองใส่ไปเรื่อยทุกคนทำเงียบไปครับจนกว่าจะได้ skill ถึง basic นะทุกคน พอทำเสร็จกดออกครับทุกคน กดลบทิ้งครับ อ่ะแล้วก็ทำใหม่ครับทุกคน เรา search ก่อนเบื้องต้น search ก่อนเลยอ่ะ search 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 ทิ้งให้หมด search อันนี้ผมเป็นเซิร์ฟที่เกียรมาคูณอาจจะน้อยอาจจะ drop น้อยผู้ชม ถ้าเราตั้งระดับไปเยอะเนี่ยไม้อาจจะเยอะกว่านี้ครับ เนี่ยไม่ค่อยเจอเลย อ่ะ search เข้ามา search มาเยอะ เฮ้ย search มา ไม่มีอ่ะอันนี้สักกล่องหนึ่ง วาง อ่ะ โบ๊ะโบ๊ะทุกคน แป๊บเดียวครับผมได้มา700แล้วครับผม ผมว่าทำแป๊บเดียวจะถึงหมื่นได้ skill basic นะครับผม อันนี้คือเป็นการเพิ่ม skill engineer แบบเร็วๆทุกคนครับผมยังไงครับผมทุกคนคือการเพิ่ม skill engineer แบบรวดเร็วนะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆทุกคนมาเผย trick ดีๆให้ผู้เล่นใหม่ หรือว่าคนที่ยังไม่รู้ครับ สามารถเรียนรู้ได้ผมอย่าลืมครับผมติดตามคลิปดีๆคลิปสั้นๆแบบนี้ได้อีกครับผมทาง CZK Gamer ครับผมแล้วพบใหม่ผม see you again next clip ครับสวัสดีครับ